สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะ การไม่รีวิวไม่ได้เลย แต่ไม่รู้จะรีวิวทันลูกค้าจะจองหรือเปล่านะคะ พอโฉมนี้นะคะ รุ่นนี้เลยนะคะ ไปไวมากๆ ลูกค้าท่านใดกำลังหาอยู่ดูคลิปนี้ให้ดีนะคะ แล้วก็นะคะราคาก็พิเศษ คันนี้ไมล์น้อยอีกต่างหาก และก่อนที่การจะรีวิวไปดูภาพพรีวิวกันก่อนเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การบอกเลยว่าสวยถูกใจแน่นอนนะคะ และคันนี้นะคะจะเป็น Hyundai H-1 สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบเจ็ด กันเลยนะคะ เป็นโฉมกระจังหน้าตั้งตรงรุ่นตรงโฉมนะคะ และคันนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปสุดของ สิบเอ็ด ที่นั่ง จะมีประตูไฟฟ้าสองข้างกล้องรอบคันแล้วก็ Cruise Control แล้วนะคะ การบอกเลยว่าออปชั่นของโฉมนี้นะคะเทียบเท่ากับตัวใหม่นะคะ ก็คือตัวโฉมปัจจุบันกันเลย ไม่มีเสียใจแน่นอน เพราะว่าโฉมนี้นะคะขายดีมากๆ และวันนี้นะคะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น และการขายเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถูกลงจากป้ายแดงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไม่ซื้อได้ยังไง ออปชั่นก็ดีขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันเลยนะคะ ว่าจะสวยถูกใจลูกค้าหรือเปล่า นี่ สิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือโฉมกระจังหน้าตั้ง แต่จะมีกล้องรอบคันแอบอยู่ตรงนี้นะคะ โฉมนี้จะมีกล้องรอบคันแล้วนะคะ และที่สำคัญการให้ไปเลยทะเบียนสวย หนึ่งเก้าแปดเก้า เลยนะ บอกเลยรถสวยก็ต้องคู่กับทะเบียนสวยนะคะ จะมีไฟหน้าไฟตัดหมอกคือครบเลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ได้สีดำด้วยลูกค้า และความยอดนิยมของรถตู้ฮุนไดก็ต้องสีดำนั่นเองนะคะ ความสวยของสีการให้ไปเลย เก้าสิบ โอ้โห เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สะเก็ดหินคือน้อยมากๆ และตัวแม็กจะเป็นแม็กลายตัวท็อปนั่นเองนะคะ สีโครเมียมยางใหม่ปี สอง พันยี่สิบสาม กันเลยนะคะ โอ้โห ดอกยางคือเด้งออกมาเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับตัวท็อปนะคะ นี่กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวแล้วก็จะมีกล้องรอบคันนั่นเอง กล้องรอบคันเนี่ยจะมีข้างหน้ากระจกมองข้างซ้ายขวาแล้วก็ข้างหลังนะคะ นี่เลยสวยมากมีกันสาดแล้วด้วย และก็นี่เลย ประตูไฟฟ้าสองข้างนั่นเอง อันนี้คือการต้องบอกก่อนนะคะว่าตรงโฉมตรงรุ่นไม่ใช่ติดตั้งเองนะคะ มาจากโรงงานมาจากศูนย์ป้ายแดงนะคะ และนี่เลยภายในคือให้ดูเป็นน้ำจิ้มเลยลูกค้าเพราะใหม่มากๆคันนี้นะคะ คือต้องไวจริงๆ รถตู้สีดำไมล์น้อยนะคะ สภาพป้ายแดงออปชั่นครบตัว Deluxe แบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีเซ็นเซอร์มีกล้องหลังนะคะ คือครบเลยนะคะ คันนี้นะคะนี่การให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลย อันนี้ฝากระโปรงหลังนะคะ นี่ไล่ไปเลยนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆ เพราะคันนี้นะคะ ได้รับการตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car เรียบร้อยแล้วว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ สภาพป้ายแดงสภาพสวยแน่นอนนะคะ และภายในนะคะ การให้กล้องสาดไปเลยสวยมากลูกค้า ภายในคือ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ คือเขาเรียกว่าหลังคานี่คือแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ แล้วเบาะนี่ลูกค้าดูเลย กริบมากนะคะ เบาะไม่มีขาดนะคะ ไม่มียับเลย แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนนะคะ คือ Hyundai เนี่ยสามารถที่จะเลื่อนไปข้างหน้าข้างหลังได้เลยนะคะ เราสามารถไว้ของตรงข้างหลังได้นะคะ แล้วตรงนี้นี่ก็จะใส่ในส่วนของสครับเพจมาแล้วด้วยนะคะ การให้ดูเลยไม่ต้องกลัวว่าจะมีริ้วรอยอะไรเลยนะคะ ใส่ในตัวของสครับเพจเรียบร้อย เดี๋ยวการจะพาไปดูภายในดีกว่า อยากจะรีวิวภายในให้ลูกค้าดูแล้วว่าจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือภายใน เดี๋ยวการสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะคะ นี่โอ้โห เครื่องยนต์คือนิ่มมากๆนะคะ แล้วก็สตาร์ททีเดียวคือติดเลย การบอกเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะ ไม่ได้ดังเลยนะคะ ถ้าถามการใน segment นี้นะคะ ถือว่า Hyundai ทำเครื่องออกมาได้ดี แล้วจะเป็นเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วนะคะ เป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับการยอมรับและใช้นะคะ จากปี สองพันสิบสอง จนถึงโฉมปัจจุบันนะลูกค้า เครื่องยนต์ตัวนี้ใช้มาเป็น สิบ ปีแล้วนะคะ และเดี๋ยวการจะให้ดูตัวเบาะกันเลยนี่ โอ้โห เบาะนี่คือใหม่มาก และตรงนี้นะคะไว้ชากาแฟได้เลยนะคะ นี่สามารถที่จะเปิดได้เลยก็เป็นที่นั่งนั่นเองนะคะ และตรงประตูการบอกเลยว่าเขาดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยเลย มีจับจีบตรงประตูด้วยนะคะ และคอนโซลไม่มีริ้วรอยเลยลูกค้าคือใหม่มากนะคะ และที่สำคัญคือจะมีแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วด้วยนะคะ และหน้าจอ หน้าจอการบอกเลยว่า Hyundai รุ่นนี้คือทำได้ดีมากๆนะคะ หน้าจอระบบสัมผัสใส่แผ่นตรงนี้ก็ได้ วิทยุเชื่อมต่อมือถือนะคะ บลูทูธได้ ระบบนำทาง Navigator และที่สำคัญนี่จะมีระบบกล้องรอบคันนะคะ แสดงหน้าจอเลยนะคะ นี่เราสามารถกดได้เลย จะเป็นซ้ายขวานะคะ หรือจะเป็นหลังนะคะ นี่กดได้หมดเลยนะคะ และแอร์นะคะ จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกหน้าแยกหลังแล้วด้วย ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของแอร์หลังนั่นเองนะคะ แอร์ดิจิตอลทั้งหมด แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ มีสาย ยู เอส บี ลูกค้าสามารถใช้งานได้เลย นี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็นะคะได้พวงมาลัย multifunction มี cruise control แล้วด้วยนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ จะมีปุ่มในการกดประตูไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะ สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุด แล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า central lock คือครบมากๆ และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือนี่เลยค่ะ ในส่วนของออปชันนั่นก็คือคู่มือนั่นเองนะคะ ลูกค้าไม่ได้รถสวยคู่มือต้องครบ นี่รีโมทนะคะ คู่มือการใช้งาน นี่มาเป็นกระเป๋าเลยลูกค้า นี่เอกสารคู่มือการใช้งาน H-1 แล้วก็ book service นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่การเข้าศูนย์ของเจ้าของเดิมนะคะ อันนี้คือดูแลดีนะคะ และออปชันอีกอย่างหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้นี่เลย ประตูไฟฟ้าสองข้างนะคะ การต้องขอย้ำเลยเพราะว่าไม่ได้มีทุกรุ่นนะคะ เฉพาะตัวท็อปสุดเท่านั้นที่จะได้ประตูไฟฟ้านั่นเอง และลูกค้าดูภายในโหเบาะ Hyundai การต้องบอกก่อนว่าภายในของ Hyundai เนี่ยสามารถนั่งได้ สิบเอ็ด ที่นั่งจริงๆนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะนั่งได้เลย และตัวเบาะนี่การไม่อยากจะพูดเลยนะคะ พลาสติกอะไรยังห่อหัว belt อยู่เลย ใหม่มากคันนี้นะคะ สภาพคือใหม่เลย แล้ว Hyundai เนี่ยนั่งสบายนะคะ เวลาเราขึ้นก็ง่าย นี่แค่นี้เองลูกค้า ประตูไฟฟ้าก็ปิดได้สบายเลยนะคะ และทีวีเพดานก็มีให้ครบเลยนะคะ บอกเลยออปชันนี้นะคะ ทำไมถึงยอดนิยม เพราะว่าลูกค้าไม่ต้องไปแบบว่าเสริมเติมแต่งอะไรแล้วนะคะ เพราะออปชันเขาจัดมาแบบจุกๆเลยนะคะ และลูกค้าที่อยากจะดูมือสอง การอยากจะแนะนำว่าเป็นตัว Deluxe เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มให้เสียเงินแล้วนะคะ และเบาะคือใหม่มากนะคะ อย่างที่การขายลูกค้าเนี่ยหลายๆท่านก็คือถ้านั่งไม่ครบทั้ง สิบเอ็ด ที่นั่ง หรือไม่อยากเอ้ยเอาไปแต่ง วี ไอ พี ก็ได้ลูกค้า หรือจะถอดเบาะแถวไหนก็ได้นะคะ เพื่อที่เวลาไปต่างจังหวัดจะได้ไว้สัมภาระได้เยอะๆนะคะ หรือจะแบบว่าถอดทั้งหมดแล้วขายของก็ได้ หรือคือมันอเนกประสงค์มาก เพราะว่าห้องโดยสารภายในมันค่อนข้างกว้างนั่นเองนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดู ห้องเครื่องกันเลยว่าคันนี้เนี่ยจะใหม่ทั้งหมดหรือเปล่า เพราะว่าภายในภายนอกเนี่ยสภาพใหม่มากๆ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวการจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ โอ้โห อ่ะ ดูเลยนะคะ คันอันนี้นะคะจะเป็นฝากระโปรงหน้านะคะน็อตเดิมๆนะคะ แล้วก็ที่กันความร้อนคือใหม่มากๆนะคะ นี่เลยการให้ดูเลยนะคะ เพราะว่าสภาพสวยจริงๆ คันนี้ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วนั่นเอง เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า หรือว่า สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าแล้วนั่นเองนะคะ คันนี้ใหม่มากนะคะ สภาพแบบสวยจริงๆนะคะ และนี่ปิดง่ายมากๆนะคะ นี่เลยแค่นี้เองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่อง การบอกเลยว่าครบทุกแบบอนูของรถคันนี้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รุ่นกระจังหน้าตั้ง ออปชั่นมีประตูไฟฟ้ากล้องรอบคัน cruise control แล้วก็ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นได้สีดำนะการบอกเลยว่าต้องคันนี้เลยห้ามพลาด ได้ทะเบียนสวยด้วย หนึ่งเก้าแปดเก้า ในราคาเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดนะคะ ลูกค้าการไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอนฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลย หรือซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนเท่านั้นสูงสุดเป็นเวลา เจ็ด ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ถูกมากเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าท่านใดอยากได้รถสวยไมล์น้อยจัดเลยนะคะ และที่สำคัญติดต่อการง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ inbox เข้ามาไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เราดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลย หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเหนือใต้ออกตกหรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็แล้วแต่นะคะ บอกคุณการไม่สะดวกเข้ามาทำยังไง ง่ายมากเลยนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะวิดีโอคอลดูรถก็ได้ อยากจะดูภายในภายนอกอีกสักรอบหนึ่งบอกคุณการยังรีวิวไม่จุใจ อยากจะดูได้เลยนะคะ หรือนะคะ การก็มีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานการบอกเลยนะคะว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายพอไฟแนนซ์อนุมัติก็มีบริการส่งรถให้ฟรีถึงที่บ้าน ลูกค้าจะมารับรถเองถึงที่หน้าร้านหรือจะให้ส่งก็ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ลูกค้าก่อนที่จะออกรถกับเราการจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อบอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยแน่นอนนะคะ และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วการบอกเลยว่าอย่าช้าเพราะลูกค้าหลายท่านบ่นกันเหลือเกินว่าไม่เคยทันรถตู้กระจังหน้าตั้งของร้านไลออนคาร์เลยนะคะ มาไวไปไวมากๆนะคะ และที่สำคัญคันนี้ได้ไมล์น้อยอีกต่างหากนะคะ ลูกค้าเห็นคลิปนี้ติดต่อมาเลยนะคะ ทันแน่นอนนะคะ และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ